สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจันทร์ชาแนลก็อยู่ในครัวเด้อพี่น้อง สิสับมะละกอ สิตำส้มอีกแล้วจ้ะ ตั้งแต่เช้าบ่ทันได้กินข้าว ขอโทษ ได้มะละกอมาหนึ่งลูกจากหน้าบ้าน ปอกเปลือกแล้ว เฮาก็มาย่ำย่ำย่ำสับสับนี่ล่ะจ้ะ สับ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  สับสับ แล้วก็สิตำเนาะ ตำส้ม หิวข้าวแล้วพี่น้อง เบิดมื้อกินข้าวบ่ลงมื้อนี้ ได้คิดอยากกินส้มตำเผ็ดๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ เนาะ อาหารบ้านเฮา ก่อนเฮาสิตำ เฮาก็ต้องมายำซะก่อน มาสับ สับมะละกอ แล้วก็สิตำใส่มะกอก มื้อนี้ก็มีทั้งมะกอก มีทั้งมะเขือเทศเนาะ ที่เฮาสิตำใส่ ตำมะละกอเหิมจ้ะพี่น้อง บ้านยายจันทร์ หน้าบ้านยายจันทร์น่ะเหิมสุก กินนำก็บ่ทัน ตำบ่ทัน สุกหลายแล้ว วิธีตำเฮาก็มาสับนี่ล่ะจ้ะ เอามีดเด้อค่ะ สับ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิมีแนวขูดเนาะ แนวขูดมันก็ง่ายสะดวกสบาย แต่ยายจันทร์มักย่ำ มักเอามีดซอยเอา กินแบบบ้านๆ ของเราเนาะค่ะ ใช้มีดสับแล้วก็ซอย ซอยเป็นตอน ไปตำมันค่อยแซ่บ ตำแบบบ้านนอก ตำแบบโบราณ บ้านๆ อาหารบ้านเฮา สับรอบๆ พี่น้อง สับรอบๆ ก่อนเฮาสิซอย เฮาก็สับรอบๆ ไป สับไปให้มันรอบๆ ไปนี่แหละ แล้วก็ซอยออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาไปตำมันก็สิอ่อน สินิ่ม ก็สิแซ่บเนาะค่ะ กรอบๆ มะละกออยู่ทั้งต้น เด็ดมาใหม่ๆ เนื้อเหลืองเบิด ตำใส่มะกอกแซ่บเด้พี่น้อง มะกอก มะกอกกับมะกอกส้มๆ เนาะ มะกอกอยู่นำไฮ่นำนาเฮา ยายจันทร์ไปตลาดนัดก็ซื้อมะกอกมาไว้ แล้วถ้าตำส้มตำ ไว้ถ้าตำแตงใส่ได้เบิดเนาะ สับเอาอีกจักหน่อยก่อนจ้า กินผู้เดียว แต่ว่าก็สิตำหลายๆ เติบเนาะ เพราะว่ายายจันทร์มักกินส้มตำ อาหารบ้านเฮา กินยามใดก็บ่เปิดบ่หน่าย อาหารหลัก อาหารหลักของยายจันทร์เนาะ ส้มตำนี่แหละ กินได้ทุกมื้อก็ได้จ้า ดึกๆ ก็ตำ คิดอยากยามใดก็ย่างไปต่อยมะละกอมาเลย เพราะว่าอยู่บ้านเฮาเอง มะละกอยายจันทร์ปลูกไว้ ปลูกไว้ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน หน่วยดก กินก็บ่เบิดปีหนึ่งพี่น้อง กินได้ตลอดเนาะค่ะ หน้าแล้งหน้าฝนก็มีหน่วยให้เฮากิน ขอให้เรามีที่ดินปลูก ปลูกของอยู่ของกินนี่คือเป็นอาหารหลักจ้ะ มะละกอนี่ ต้องมีทุกบ้านเลยแหละ บ้านนอกอีสานเฮามีทุกบ้าน ไว้ประจำบ้าน ประจำครัวเรือน แกงส้มก็อร่อยนะคะ มะละกอนี่ผัดใส่ไข่ก็ได้จ้ะ ทำได้หลายเมนู บ่แม่นว่าสิตำแต่ส้มอย่างเดียวเนาะค่ะ อ่อมก็ได้จ้ะ มะละกอนี่ใส่อ่อมไก่อ่อมหมูก็แซ่บ อ่อมไส้กรอกก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไส้กรอกหมู เอามาลองอ่อมเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่อมใส่ไข่ก็แซ่บจ้ะ อ่อมบ้านนอกบ้านนาเฮา มะละกอนี่ใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างหลายแนว เป็นตาปลูกไว้อยู่พี่น้อง ไม่เสียหาย ถ้ามีขี้ดินเยอะๆ เนาะ ปลูกหลายๆ ก็ได้ขายพร้อม ส่งตลาด ถ้ามันมีหลายๆ เฮาปลูกเป็นสวนเนาะ เอาไปลงตลาด เอาไปส่งตลาด เอาไปขาย แต่ปลูกต้นเดียวก็กินบ่ไหวอยู่พี่น้อง ซั่วปลูกหลายๆ นี่ โอ้ย ได้ขายพุ้นเด้เนาะ ถ้ามีดินหลายๆ ยายจันทร์สิปลูกมะละกอนี่ล่ะ แนวมันขายง่ายจ้ะ เพราะว่าคนต้องกินซุมื้อส้มตำนี่ ในเมืองเพิ่นแฮ่งตำขาย ถ้ามะละกอเฮากรอบแซ่บเนาะ เฮาก็ขายง่าย ไปส่งร้านใดเพิ่นเคยซื้อ เพิ่นก็สิซื้อดู๋ๆ นี่ล่ะ ยายจันทร์อยากมีที่ดินพี่น้อง ปานใดค่อยสิร่ำสิรวยนำเพิ่นเนาะ สิซื้อขี้ดินไว้ก็สิปลูกมะละกอนี่ล่ะ ลงมะละกอหลายๆ ก็สิขายบัดนี้ ขายหน่วยดิบๆ เอาไปตำส้ม ปลูกไว้เป็นอาชีพเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปลูกมะละกอไว้หน้าบ้านหนึ่งต้น ก็กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย กินทุกวันเนาะ ไม่เบื่อเลยนี่ นี่หน่วยเฮิมๆ นี่เฮาสับนี่ สับแล้วเฮาก็เฉือนเอา เหมือนมีเสียงคนมาเอิ้นอยู่หน้าบ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะ จะเอิ้นยายจันทร์บ่ เอิ้นผู้ใด ยายจันทร์นั่งอยู่ในครัวจ้ะ ได้ยินเสียงคนเอิ้นอยู่หน้าบ้านเนาะ ได้หลายแล้วพี่น้องเพิ่น เต็มถาดเลย มะละกอลูกเดียว ยายจันทร์เสียดาย ตำแล้วก็สิอดสากินจนเบิดพุ้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ ตำแล้วก็ต้องกินให้มันคุ้มค่าที่เฮาเฮ็ด แล้วก็เปลืองเครื่องปรุง ถ้าเฮากินบ่เบิดเสียดาย ทำแล้วก็กินให้หมด ไผน้อมาเอิ้นน้อ รออยู่หั่นละ เอิ้นก็ได้ ข้อยอยู่ในครัว เสียงคนมาเรียก เจ้ามาขอมะละกอพี่น้อง ต่อยเอาโลดเด้อ ผู้ใดสิเอามะละกอหน้าบ้านก็ได้ ข้อยบ่แพงดอก ต่อยเอาโลดจ้า เจ้ามาขอมะละกอ <laughs> ขอบักฮุ่งแหน่เด้อ ขอบักฮุ่งแหน่เด้อ ว่าซั่น เออ เอาโลด เอาโลด เอาเลยจ้า เอาเลย เอาไปกินซอยกันแหน่ ข้อยกินบ่ทันดอก เอาเลย พี่ป้าน้าอาเลาะข้างบ้านนี่ล่ะ เพิ่นมาขอ ขอบักฮุ่งแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า ได้ยินแต่เสียงเนาะ เอาขอกันได้ พี่น้องบ้านเฮาขอกันกิน ปลูกไว้แล้วกินบ่ทัน ขอกันไปตำ ไปกิน เอาไปตำ ไม่ว่ากันนะคะ ของอยู่ของกินพี่น้องแบ่งปันกันบ้านนอกเฮา บัดนี้ยายจันทร์ก็สิเอาเม็ดเพิ่นนี่ไปปลูกต่ออีกได้อจ้า เบิ่งเม็ดดำๆ เพิ่นนี่ เม็ดดำๆ หลายๆ นี่กำลังสุกนี่ เอาไปปลูกเนาะค่ะ นี่เม็ดดำๆ นี่เอาไปปลูก เอาไว้เอาไปปลูก ไปปลูกไว้อีก ปีหน้าเฮาก็ได้ปลูกอีก กินอีกเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ยายจันทร์ชาแนลนำแหน่เด้อค่ะ เด้อ ฝากด้วยเนาะ ฝากช่องน้อยๆ ด้วยเป็นกำลังใจให้ยายจันทร์ชาแนลเนาะค่ะ ได้ทำคลิปทำช่อง ก็สร้างรายได้ ก็ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันตำส้มตำให้ดูค่ะ บ๊ายบาย